สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรายการพระเครื่องสุขสยามค่ะพบกับมดนะคะอังสวาพรสิงห์ใจดีค่ะแล้วมดก็อยู่ที่สถานที่ของเรานะคะที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามโซนสุขสยามใน iconsiam นั่นเองนะคะวันนี้นะคะมดเนี่ยจะมาพร้อมกับน้องชายนะคะที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยนะแบบเรายังไม่เคยนำพระบูชาเนี่ยนะคะ มาเปิดโชว์หรือว่ามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าเพื่อนๆแฟนเพจนะคะในช่องได้ชมกันเลยวันนี้เรามาดูพระราคาหลักล้านนะคะแล้วก็มาดูว่าพระบูชาที่สมควรจะเก็บหรือว่าราคาเนี่ยที่แรงที่สุดเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นพระอะไรนะคะวันนี้เราพบกับน้องเบนซ์ค่ะน้องเบนซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เบนซ์ นันทวุฒิช้าเป็นการนะครับตอนนี้ก็ประจำการอยู่ร้าน NAGARA นะครับก็อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องสุขสยามห้าง iconsiam นะครับ สำหรับผมนะฮะก็ตอนนี้นะครับก็ศึกษาปริญญาโทอยู่นะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะโบราณคดีนะฮะสาขาประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับเพราะว่าชื่นชอบนะครับในเรื่องของของเก่าพระพุทธรูปโบราณนะครับก็เลยไปศึกษาต่อนะครับก็ จะมีความรู้นะครับที่พอที่จะอธิบายในเรื่องของพุทธศิลป์เครื่องยุคสมัยได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม คือด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของเก่าของโบราณเรื่องของพระบูชาพระเครื่องอย่างนี้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะก็เลยมาเรียนด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับคือพอเข้าวงการเนี่ยเราก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากพี่ๆเซียนพระจากพ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ สนับสนุนจากพี่ยอดพี่คเชนพี่คเชนอ๋อค่ะ
ี่คเชนยอดคเชนนครใช่ครับ พี่ต้นนครอะไรเนี่ยฮะแล้วพอเราเรียนรู้ในมุมมองของเซียนพระ
อ่า ค่ะ
เราก็อยากรู้ในมุมมองของนักวิชาการ
อ่า
เราก็เลยไปเรียนนะฮะไปเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากร
เพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่ยอดเนี่ยแนะนำน้องเบนซ์ให้พี่มดรู้จักเนี่ยประมาณปีที่แล้วนะ
ครับ
บอกว่าน้องเป็นคนที่แบบ เชี่ยวชาญในการที่ดูพระบูชามากวันนี้พี่มดก็เลยอยากจะให้แฟนๆเนี่ยนะคะแฟนเพจของเราเนี่ยได้ทราบว่าการดูพระบูชาเนี่ยว่าเป็นพระเก่าๆเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาดูกันไหนก่อนอันดับแรกเลยพอเห็นปุ๊บว่าเป็นพระบูชาอันนี้เก่าแน่นอนอะน้องเบนซ์เราดูตรงไหนก่อน
ครับ อันดับแรกนะครับเราต้องดูเรื่องของศิลปะก่อน
อ๋อต้องเรียนรู้เรื่องของศิลปะก่อน
นะ ใช่ครับทีเนี้ยพอศิลปะเนี่ยครับมันจะโยงเรื่องของประวัติศาสตร์
อ๋อ ค่ะ
ประเทศไทยเราเอาพูดถึงประเทศไทยก่อนนะฮะประเทศไทยเนี่ยแบ่งเป็นกี่ยุคกี่สมัย
อ่า อืม
แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเขาก็จะมีศิลปะเป็นของเขา
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยการดูพระเก่าเนี่ยอันดับแรกต้องดูก่อนว่าพระองค์นี้เป็นศิลปะเก่าหรือเปล่า
คือจะดูพระเก่านะคะ
อ่า
จะดูพระเนี่ยนะหรืออยากทราบว่าพระเนี่ยมาจากยุคไหน ประวัติศาสตร์ต้องอ่านหนังสืออ่านประวัติศาสตร์ก่อน
ใช่ครับ
อันดับต้นคือต้องไปเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญก่อนถึงจะทราบถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวนะพี่มดอยากจะทราบเลยนะว่าองค์ที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ยคือท่านงดงามมากเลยพี่อยากทราบว่าถ้าแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นรุ่นเนี้ยจะเป็นยุคไหนคะคุณน้องเบนซ์
ครับ สำหรับ องค์นี้นะครับ
ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกเป็นพระพุทธรูปแบบเซียนพระนะเซียนพระจะเรียกว่าเชียงแสนสิงห์สาม
ค่ะ อ๋อที่เขาเรียกกันต้นๆว่าสิงห์สามสิงห์หนึ่งสิงห์สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือ
อ่า ใช่ใช่ครับ
สิงห์สามเชียงแสนสิงห์สามนะคะ
สิงห์สาม ใช่ครับ
องค์นี้ พอดูปุ๊บเนี่ยถ้าบอกว่าจะเป็นสิงห์สามแล้วสิงห์สามเนี่ยเขาดูจากตรงไหนตรงฐานหรือตรงอะไรคะ
อย่างนี้นะครับพระพุทธรูปเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในคำว่าสิงห์สามเนี่ยมันเป็นพระรูปที่อยู่ในอาณาจักรล้านนา
อ๋อสิงห์สามคือล้านนาเออ
ล้านนาเนี่ยคือทางเหนือ ใช่ครับทีนี้รูปแบบพระล้านนาเนี่ยครับมันจะแบ่งเป็นสองช่วงหลักๆคือช่วงแรกเนี่ยที่เราเรียกว่าสิงห์หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะสิงห์หนึ่ง
และช่วงที่สองเนี่ยเซียนพระจะเรียกว่าสิงห์สาม
อ๋อสิงห์สองไม่มี
แต่ว่า สิงห์สองเนี่ยเซียนพระแยกนะเซียนพระแยกสามแบบ
อ่า อ๋อ
เซียนพระแยกสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สาม
ค่ะ
แต่ในทางวิชาการเนี่ยจะแยกแค่สิงห์หนึ่งกับสิงห์สอง
อ๋ออ๋อ
นี่คือความแตกต่างครับถ้าเราไม่เรียนเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยแยกไม่เหมือนกัน
อ่า
แบบนี้ถ้านักวิชาการจะไม่เรียกว่าสิงห์สอง
อ๋อถ้าเป็นนักวิชาการจะบอกว่าสิงห์สองแต่ถ้าเป็นเซียนพระเรียกก็จะเรียกว่าสิงห์สาม
ใช่ครับ สิงห์สามใช่ครับ
เวลาออกใบการันตีพระก็จะเป็นสิงห์สาม
สิงห์สาม
อ่าอ่า
มันมีเหตุผล
ทำไมอะคะทำไมอะคะ
แบบเนี้ยด้านหน้าเราเห็นด้านหน้านะครับ
ด้านหน้านี้อันนี้สิงห์อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือสิงห์หนึ่ง
อ๋อสิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่งเนี่ยพระจะขัดสมาธิเพชรเห็นไหมครับ
นี่ อ๋อนี่ค่ะเป็นพระขัดสมาธิเพชร
ใช่ครับสังกติสั้นเหนือพระถัน
อืม ค่ะ
เนี่ยครับนี่คือรูปแบบของพระสิงห์หนึ่ง
อ๋อ
หรือว่าพระสิงห์รุ่นที่หนึ่ง
อ๋อดูที่การขัดสมาธิเขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชรนี่ค่ะ
นี่นะฮะ ใช่รูปแบบ ใช่ครับแล้ว
เนี่ยนี่สิงห์หนึ่งจะต้องเป็นขัดสมาธิเพชรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสิงห์สามก็จะเป็นเขาเรียกขัดสมาธิธรรมดา
ใช่ครับ นั่งสมาธิราบ
ขัดสมาธิราบ
ใช่ครับ
อันนี้คือขัดสมาธิเพชร
ใช่ครับ
นี่ดูจากตรงนี้นะคะถึง
อันนี้เป็นหลัก
จะแยกว่าเป็นสิงห์หนึ่งหรือว่าสิงห์สาม
สิงห์หนึ่ง ใช่ครับแต่พอเซียนพระ
อ๋อ ค่ะ
สิงห์หนึ่งเนี่ยสลับเซียนพระกับนักวิชาการเหมือนกัน
อ่า
แต่พอเป็นสิงห์สองของเซียนพระเนี่ยเขาจะแบ่งว่าพระเนี่ยฮะสังคติเนี่ย
ค่ะ
เลยพระถันแต่ไม่จรดพระนาภี
ค่ะ ค่ะ
อยู่ระหว่างตรงกลางพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เซียนพระจะบอกว่าเป็นพระที่มันอยู่ระหว่างคาบเกี่ยว
อ๋อ
ในช่วงที่สิงห์หนึ่งกับสิงห์สามเขาตีความว่านี่คือสิงห์สอง
ค่ะ อ
พระสิงห์รุ่นที่สอง
ืม อ่า
พอ สังคติเนี่ยยาวจรดพระนาภี
ค่ะ
นะฮะหรือว่าสะดือเนี่ยฮะ รุ่นนี้ครับเขาจะเรียกว่าพระสิงห์รุ่นที่3อันนี้คือในมุมมองของเซียนพระ
อ๋อ ค่ะ
แต่นักวิชาการแยกอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ๋อ
นักวิชาการเนี่ยเขาจะรู้ว่าพระสิงห์รุ่นที่1นะฮะ
ค่ะ
รับอิทธิพลแบบพุกาม
อ่าค่ะ
แต่พระสิงห์รุ่นที่2เนี่ยรับอิทธิพลแบบลังกาวง
อ๋อผู้กามก็คือพม่า
พม่าส่วนพม่า
ทางพม่ามาโซนพม่ามาลังกาวงก็
มาจากศรีลังกาใช่ครับเขาแบ่งตามอิทธิพล
ศรีลังกาอ๋อ อ๋อคือศิลปะดูจากศิลปะด้วยอืม
เขาก็เลยแบ่ง ใช่นี่ครับนี่คือความแตกต่างแต่พระแท้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้แบบฟังนี่พี่มดเนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่าบางทีเราอยู่ในวงการพระเครื่องก็จริงนะแต่ด้วยความที่พี่เป็นนักการตลาดนะ
นี่ฮะ ครับ
เราก็จะรู้ในเรื่องของหลักการตลาดเราก็จะรู้แต่ว่าอ๋อเขาจะเรียกอันนี้สิงห์หนึ่งอันนี้สิงห์สองแต่ลึกๆแบบเนี้ยพี่จะไม่มีความรู้เลย
ครับ
ค่ะนี่ได้น้องเบนซ์เนี่ยหน้ามาสอนพี่มดนะเนี่ยเลยมีความรู้นะคะเรื่องราคาล่ะคะราคาถามก่อนราคาระหว่างสิงห์หนึ่งกับสิงห์สามราคาไหนแรงกว่ากัน
ผมว่า สิงห์หนึ่งแรงกว่า
สิงห์หนึ่งแรงกว่า
ใช่ครับหนึ่งเนี่ยฮะ
อ๋อเพราะว่าศิลปะลึกกว่า
ใช่ครับโดยรูปแบบนะฮะแล้วก็การสร้างเนี่ยพระสิงห์ในรุ่นแรก
อืม ค่ะ
ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่19ถึง20
ค่ะ
กลุ่มเนี้ยครับพระเขาจะเป็นกลุ่มรูปแบบของพระสิงห์รุ่นที่1ซึ่งอิทธิพลจากพุกามแบบนี้
องค์นี้ แบบนี้นะคะมีแบบนี้เลย
นะฮะ แบบนี้นะครับนี่ขนาดไซส์เล็กๆนะแบบนี้ไซส์เล็กๆเนี่ย
นี่ ถ้าสิงห์หนึ่งจะมีไซส์นี้ไซส์เดียวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือพระสมัยเนี่ยฮะมีตั้งแต่เล็กๆ2นิ้ว3นิ้ว5นิ้ว20นิ้ว30 40นิ้ว
อ๋อองค์ใหญ่ๆก็มี
มีหมดแหละครับ มีครับมี
อ๋อแต่ว่าเป็นศิลปะว่าถ้าศิลปะแบบนี้เนี่ยนะคือสิงห์หนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
คือการดูศิลปะเนี่ยดูรูปแบบ
โอเคค่ะ ค่ะ ดูรูปแบบก่อนนะขนาดหน้าตักเนี่ยนะคะขนาดหน้าตักเนี่ยก็คือแล้วแต่เพราะว่าบางองค์เนี่ยนะที่พี่มดไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่
ดูรูปแบบ ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าสิงห์หนึ่ง
ใช่
วัดอะไรนะพระวัด
วัดพระสิงห์
ใช่วัดพระสิงห์นั่นแหละ
พระพุทธสีหิงค์ไง
ใช่พระพุทธสีหิงค์อันนั้นคือสิงห์หนึ่งแต่เป็นสิงห์หนึ่งที่หน้าตักใหญ่มาก
สิงห์หนึ่ง ใช่ครับนี่คือพระรุ่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อนี่เป็นรุ่นเดียวกันด้วย
ใช่แต่ว่าพระเนี่ยคือไซส์เล็กกว่า
อันนี้ไซส์เล็กลงมาอันนี้ก็เหมาะที่จะอยู่กับบ้านแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ต้องอยู่กับวัด
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ฮะ
อื มค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพี่มดจะถามต่อว่าแต่พระแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะคะที่นิยม พูดง่ายๆเลย
ครับ
เศรษฐีบ้านเราอะ
ครับ
นิยมเก็บพระแบบไหนถ้าเป็นพระบูชาถามน้องเบ้นก่อน
คือคนที่เก็บพระพุทธรูปนะครับยอดของพระพุทธรูปสมัยคือชุดอู่แสนสุข
ค่ะ อู่แสนสุข
ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าอู่ก็คืออู่ทอง
ถูกต้องครับ
แสนก็คือ
เชียงแสน
เชียงแสน แล้วก็
สุข
สุขก็คือสุโขทัย
ถูกต้องครับ
อ๋อเขาเรียกว่าอู่แสนสุข
ใช่ครับ
พูดง่ายๆอ่ะคนที่เป็นระดับเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทยหรือเศรษฐีที่นักสะสมจะต้องมีพระสามแบบนี้อยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
พี่คิดว่าแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับหนึ่งเนี่ยความหมายดี
อ่า ค่ะ
สองเนี่ยยกสามสมัยเนี่ยมันเป็นตัวแทน
ค่ะ ค่ะ
อ่า อู่ก็คืออู่ทองอู่ทองนี่คืออยุธยา
อู่ ทอง ชื่อดีอู่ทอง
อู่ทองนี่คืออยุธยา
ค่ะ
เชียงแสนนี่คือล้านนา
เชียงแสนล้านนา
ใช่ครับสุโขทัยนี่ก็คือสุขก็คือสุโขทัย
สุ โขทัย เขาเรียกว่าอู่แสนสุข
ใช่ครับ
อู่แสนสุข
ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องออกกับว่าสุขด้วยใช่ไหมหรือว่าสุ
สุขครับสุขมีความสุข
สุข มีความสุขอู่แสนสุขจำไว้นะคะว่า
มีความสุข ใช่ฮะ
ถ้าสมมตินะถ้าเป็นพี่มดนะเราไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ
ครับ
เราก็อาจจะไม่มีเงินเก็บขนาดนั้นแต่ถ้าเราอยากเป็นเราอยากสะสม
ครับ ครับ
เราก็ไปหาอู่แสนสุขแต่เป็นยุคที่เขาเรียกว่ายุคล้อ หรือว่าเป็นพระใหม่ๆก็สะสมได้นะ
ได้ มี ได้ครับ
แล้วพี่ มดพูดถูกไหมน้องเบนซ์
พูดถูก
เดี๋ยวพี่จะไปหามาเก็บแล้วนะต้องหาอู่แสนสุข
พูดถูก ใช่ครับความหมายดี
อย่างใช่ไหมอย่างเดี๋ยวพี่ว่าถามก่อนว่าอย่างเช่นหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ย
ครับ
เป็นยุคไหน
พระพุทธราชเนี่ยครับเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
อ๋อก็คือสุข
ใช่ครับสุโขทัยแต่ว่า
สุโขทัย
สุโขทัยเนี่ยมีแบ่งเป็นหมวดสกุลช่าง
อ
นะครับคือช่างเมืองสุโขทัย
ืม ค่ะ
ศรีสัชนาลัย
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าหมวดใหญ่
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นสุโขทัยพี่มดมีละ
ครับ หมวดใหญ่
แสนเชียงแสนเนี่ยพี่ก็มีละเชียงแสนพี่มดมีนะคะแล้วก็อู่ทอง
ครับ
ก็ต้องไปหาพระที่เป็นยุคอู่ทองพระยุคอู่ทองเนี่ยนะคะเป็นอย่างเช่นอะไรบ้างที่ดังๆตอนนี้ถ้าเป็นพระแบบยุคอู่ทองอ่ะเดี๋ยวให้น้องเบ้นลองบอกชื่อพี่มดมาหน่อยว่าพี่มดจะได้
อู่ทองใช่ไหมอู่ทองและเป็นองค์ที่เรารู้จัก
ค่ะ
หลวงพ่อพนัญเชิง
หลวงพ่อวัดพนัญเชิง
พระพุทธรัตนนายก
อายุ อ๋อที่อยุธยา
ใช่องค์นี้เป็นพระยุคสมัยอู่ทองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อนี่ง่ายๆเลยนะคะบอกว่าถ้าบอกว่านักสะสมเราเนี่ยนักสะสมที่แบบกำลังน้อยยังไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีนะ
อ่า
ไปเช่าหลวงพ่อพระพุทธชินราชมา
อ่า
สุขแล้ว
อ่า
นะไปวัดพนัญเชิง
ใช่ครับ
นะไปเช่าองค์มาบูชานี่ก็เป็นอะไรนะอู่ทอง
ใช่ครับ อู่ทอง
อู่ทองแล้วก็
ใช่
เชียงแสนก็เวลาไปเขาเรียกอะไรนะไปทางเหนือ
ไปทางเหนือ
วัด
วัดพระสิงห์ก็ได้
วัดวัดพระสิงห์ก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยได้สามอย่างแล้วนะอู่แสนสุขเรามีแล้ว
วัด ดอยตุงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะถึงจะไม่ทันยุคแต่ว่า เป็นสิริมงคลกับบ้าน
ใช่ครับ
หนูนี่มาฟังแล้วแบบได้ความรู้ดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมบอกเลยว่าพระบูชาแล้วผมบอกเลยนะพระบูชาเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งพระเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระหนึ่งองค์มีองค์เดียวในโลก
อ๋อ
พระที่สร้างโดยกระบวนการสมัยก่อนนะฮะจะไม่มีซ้ำเลย
ค่ะ อื
ถ้ามีซ้ำเมื่อไหร่นะฮะหนึ่งคือเก๊หนึ่งองค์แท้หนึ่งองค์ไม่งั้นก็สองคือเก๊ทั้งคู่
ม อ่า ค่ะเขาเรียกว่าเป็น masterpiece แบบนั้นไหมเขาจะใช้คำพูดนี้ไหมหรือว่ายังไงถ้านักสะสมเขาใช้คำพูดว่าอะไร
พระเนี่ย สำหรับพระเนี่ยฮะอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ย
ถ้าว่ามีองค์เดียวอ่ะสมมติว่ามีสิงห์สามเนี่ยสิงห์สามหลวงพ่อเนี่ยองค์เนี้ยมีแค่องค์เดียวเราจะต้องใช้ศัพท์คำว่าอะไร
องค์นี้ ใช่ คือพระเนี่ยมันต้องเราไปมองถึงกระบวนการสร้าง
ค่ะ
พระเนี่ยฮะสมัยก่อนเนี่ยปั้นขี้ผึ้งมาหนึ่งองค์
อ่า
หล่อได้แค่หนึ่งองค์
อืม
ไม่เหมือนปัจจุบันฮะ
ค่ะ
คือปั้นขี้ผึ้งมาหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถไปหล่อไว้เป็นโมเดล
หล่อได้ หลายๆองค์
แล้วก็ออกมาเป็นพันองค์ได้
อ่
แต่เมื่อก่อนทำไม่ได้ปั้นหนึ่งครั้งได้แค่หนึ่งองค์
คือ โอ้โหยุคถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะตั้งแต่สมัยยุคที่หมายถึงว่าถึงยุคอย่างเช่นยุคเชียงแสน
ใช่ฮะ ครับ
อู่ทอง
สุโขทัยอยุธยา
สุโขทัย อยุธยา
รัตนตอนต้น
รัตนตอนต้น
ใช่ครับ
อ๋อจะคือจะทำแค่หนึ่งพิมพ์ก็คือหนึ่งองค์แต่พอมารัตนตอนปลายแล้วเนี่ยสามารถที่จะถอดได้หลายๆพิมพ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เหมือนรัตนโกสินทร์ในช่วงปี
อ่า
2400 กว่าๆ
ค่ะ
ปลายๆเนี่ยฮะหรือว่า 2500 ช่วงเนี้ยฮะพระเนี่ยคือกระบวนการสร้างมันพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ อ่า
พระมันมีเรื่องมีพิมพ์
ค่ะ
มันมีกระบวนการหล่อกระบวนการถอดพิมพ์ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมหรือว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตามยุคสมัย
ค่ะ อื
นะฮะ
มโอ้โหนี่นะคะเราพอฟังแล้วเนี่ยคือพี่มดอะเป็นคนที่
เนี่ยฮะ
โดยนิสัยโดยส่วนตัวนะ
ครับ
พี่เป็นคนชอบพระบูชา
ครับ
เพราะรู้สึกว่าเวลาเราเห็นพระบูชาแล้วจะมีความสุข
ใช่
และเวลาเราดูพระเราเห็นอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขกับการดูพระนะเดี๋ยวพี่มดถามอีกอันนึงนะว่าถ้าเป็นพระรู้จักหลวงพ่อศิลาไหม
รู้จักครับ
นะที่วัดทุ่งเสลี่ยมอะนะคะ
อ๋อวัดทุ่งเสลี่ยงใช่ไหมครับครับผมครับ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นหินน่ะอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นยุคอะไรคะอย่างเงี้ย
ครับ หลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยงถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะองค์นั้นจะเป็นศิลปะแบบ
ค่ะ
ขอมเขมรเป็นพระหน้าปกใช่ไหมองค์นั้นเป็นพระหน้าปกใช่ไหมอ่า
อ๋อเป็นเขมร ใช่ใช่เป็นพระหนกที่โดนยกไปที่อเมริกาใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ใช่ อ่าอ่า
เขาเรียกไปประมูลกลับมาที่เมืองไทยกลับมาที่วัดเหมือนเดิม
ครับ ครับ
อ๋ออันนั้นก็เป็นศิลปะเขมร
พวกนั้นเป็นใช่ครับบางท่านเขาก็ตีความว่าเป็นลพบุรี พวกนี้บางถ้าเราพวกเนี้ย
อ๋อ
การเรียกชื่อเนี่ยศัพท์เนี่ยมีหลายแบบ
ค่ะ
บางท่านก็เรียกว่าศิลปะ เขมรในประเทศไทยก็มีหรือว่าบางท่านก็บอกว่าเป็นบายนเลยบางท่านบอกว่าเป็นลพบุรี
ค่ะ อ่า อืม
แต่โดยความหมายโดยในแล้วมันเหมือนกันทั้งหมด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันคือศิลปะที่รับการถ่ายทอดมาจากเขมรแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในประเทศไทยก็ได้ณปัจจุบันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการแบ่งดินแดนเนี่ยมันไม่เหมือนปัจจุบัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้ขีดเส้นตายเป็นอันนี้ไทยนะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันอ่า ค่ะ
อันนี้เขมรนะอันนี้กัมพูชาอะไรมันไม่ได้แบ่งเขตอย่างนั้น
อ่า ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะนี่พี่มดอะขอถามเป็นความรู้นิดนึงนะคะเนื่องจากว่าทางร้าน NAGARA เนี่ยจะมีพระบูชาเยอะแล้วด้วยความที่เราเนี่ยอยู่ในชมรมพระเครื่องสุขสยามแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมาเยอะมาก
ครับ
แล้วมาดูงานพุทธศิลป์ต่างๆหรือมาชมพระมาดูของวัตถุโบราณหรือว่าวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระเราเนี้ยเนี่ยพี่จะถามว่าถ้าหากสมมุติว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากจะได้พระสิงห์หนึ่ง สิงห์สามกลับไปที่ประเทศเขาสามารถที่จะเอากลับไปได้ไหม
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับคืออย่างนี้ครับ
อ๋อ
โบราณวัตถุพวกนี้เนี่ยเปรียบเป็นโบราณวัตถุแล้วเพราะว่ามีอายุเกิน100
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ครับพวกนี้ฮะจะมีกฎหมายบังคับว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าศิลปโบราณวัตถุเขาเป็นของชาติไหนไม่สามารถนำออกนอกประเทศได้
ค่ะ อ๋อแต่ว่าจะต้องมีอายุเท่าไหร่
แต่ว่า 100 ปี
100 ปีอะไรที่เป็นวัตถุมงคลหรือว่าเป็นของที่อายุเกิน100 ปีไปแล้วไม่สามารถที่จะนำออกจากนอกประเทศได้
ใช่
ณปัจจุบันนี้บ้านเราก็เลยต้องมีการทำวัตถุมงคลขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะเหมือนด้านหลังของเราเนี่ยนะคะเนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคล
ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นงานพุทธศิลป์ต่างๆซึ่งถ้าหากว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเนี่ยก็สามารถที่จะเอากลับไปประเทศเขาได้เพราะว่าอายุยังไม่ถึง100
อ่าใช่ครับ
ปี
ใช่ครับ
อันนี้เป็นความรู้นะคะเพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราจะได้อธิบายให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้าใจไม่ใช่แบบโอ้โหเขาจะเอากลับบ้านเขานะเขายอมจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเกิดมีปัญหากันทีหลังค่ะ
ใช่มันผิดกฎหมายทำไม่ได้แต่
อ๋อผิดกฎหมาย
สมมุติว่าพระองค์นั้นเป็นพระพุทธรูปอินเดีย
อะค่ะ
แล้วคนที่มาเช่าเป็นคนอินเดีย
ได้
จะเอาเข้ากับประเทศอินเดียเอากลับได้ครับ
อ๋อเขามีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่แบบว่าจริงๆเนี่ยนะด้วยความที่น้องเบนซ์เนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของพระบูชานะคะถ้าใครสนใจหรืออยากจะรู้ว่าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะแบบโอ้โห
อ่า ใช่
เรามีพระบูชาอยู่บ้านตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณทวด
ครับ
อยากจะรู้ว่าเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรตอนนี้ราคาเขาซื้อหากันเท่าไหร่หรือว่าอยากมีความรู้สามารถติดต่อมาที่น้องเบนซ์ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ว่าจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะที่หน้าจอให้นะคะแล้วก็หรือว่าจะมาหาน้องเบนซ์ที่ชมรมพระเครื่องชมรมพระเครื่องสุขสยามของเราที่ร้าน
ครับผม ครับ
NAGARA ก็ได้
ได้เลยครับยินดีมาก
นะคะ ค่ะติดต่อมาได้แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะนี่ขนาดคุยกับน้องแค่แป๊บเดียวเองไม่กี่นาทีเนี่ยพี่มดยังได้ความรู้อะไรตั้งหลายๆอย่างนะแต่ไหนๆมาวันนี้แล้วเนี่ยนะเอาพระมาโชว์ตั้งหลายองค์ช่วยอธิบายให้พี่มดฟังหน่อยได้ไหมคะว่าองค์ไหนเป็นอะไรเป็นพระรุ่นไหนเอาตั้งแต่ด้านหน้าเราเลยค่ะองค์นี้เป็
ได้ครับ อ่า องค์
นรุ่นไหนคะเนี่ย
นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปนะฮะสมัยอู่ทอง
ค่ะ ค่ะ
นะอู่ทองเนี่ยแบ่งอีก อู่ทองรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอู่ทองรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นอู่ทองที่อยู่ในช่วงพุทธวรรษที่ประมาณ18ถึง
ค่ะ ค่ะ
19 นะครับเป็นลักษณะของพระพุทธรูปอู่ทองที่ยังมีอิทธิพลของเขมรเยอะ
ค่ะ
นะฮะลักษณะของ สำคัญนะฮะก็คือว่า พระพักตร์เนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเคร่งขรึมนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รัศมีนะฮะเขาจะเป็นลักษณะของทรงแบบฝาละมี
อ๋อแหลมๆขึ้นไปใช่ไหมคะ
นะครับ จะเป็นทรงแบบมนๆหน่อยสั้นๆนะฮะเหมือนองค์นี้ไม่ใช่รุ่นที่หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เป็นอู่ทองรุ่นที่สอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับคือรุ่นที่ถัดมา
ค่ะ
แบบนี้นะครับประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่
ค่ะ
19นี่700ปีนะฮะ
โอ้โหองค์นี้700 ปี
700ปีนะครับ700 ปีนะฮะแล้วก็
อืม
ลักษณะหนึ่งที่ครับที่เราจะเห็นความเป็นเขมรนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นแท่งท่านน่ะเป็นสันคมขึ้นมา
อ๋ออันนี้คือศิลปะเขมร
ใช่ครับพวกนี้มันคือลักษณะของที่มันถ่ายทอดมาจากลักษณะของศิลปะเขมร
อ่า ค่ะ
ในพระพักตร์สี่เหลี่ยมเคร่งขรึมพวกนี้มันมาจากลักษณะของศิลปะบายน
อืม อ๋อบายน
ซึ่งมันถ่ายทอดมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวพี่มดถามเรื่องราคาก่อนว่า ถ้าหากว่ามีคนชมรายการของเรานะคะแล้วก็แฟนๆเพจเนี่ยนะ
ครับ
อยากได้ไปเพราะว่าเป็นอู่ทอง
ครับ
ราคาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
องค์นี้ประมาณ 450,000 บาท
450,000 บาทนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าสนใจเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อมาหาน้องเบนซ์ได้เลยนะคะเรื่องราคานี้ก็คุยกันเองเลยนะ
ยินดีครับ
อันนี้ค่ะอันนี้เป็นอู่ทอง
ใช่ครับ
องค์นี้เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเป็นสิงห์หนึ่ง
ใช่ครับ
นะอันนี้น้องเบนซ์อธิบายให้ฟังไปแล้วนะคะองค์นี้นะคะเป็นสิงห์หนึ่งราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ องค์นี้ยังรักอยู่
ยังรักอยู่เก็บไว้ชื่นชมก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ขอเก็บไว้ก่อน
ขอเก็บไว้ก่อนแต่ว่ามาคุยกันก่อนถูกใจค่อยว่ากันใช่ไหมคะ
ขอเก็บไว้ก่อน ใช่ใช่ครับ
นะคะองค์นี้ สิงห์สาม
องค์นี้เนี่ยสิงห์สามแต่บอกแล้วเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์สามที่งดงามมาก
มีติดรางวัลหรือเปล่าองค์ไหนที่ติดรางวัลที่หนึ่งที่พี่เคยเห็นน่ะ
อ๋อเยอะมาก
องค์นั้นไปเอาไปแล้วรู้สึกองค์นั้นจะประมาณหลักล้านนะถ้าพี่มดจำไม่ผิดนะหลักล้าน
เยอะมาก เยอะมากเยอะมากองค์นี้
องค์นี้ก็สวย
สวยถ้าปรากฏผมก็เชื่อว่าติดที่หนึ่ง
สวยมาก ค่ะ
นะฮะ
พี่สังเกตเห็นนะด้วยความที่ปกติเนี่ยถ้าเป็นพระเก่าๆเนี่ยคือเขาจะความเป็นลมดำจะเป็นดำๆหมดถูกไหมคะเนื้อเขา
อ่าพวก ใช่ครับ
แต่องค์นี้พี่มดนั่งอยู่ฝั่งเนี้ยพระพักตร์ของท่านนะคะฝั่งด้านข้างมดเนี่ยนะคะตรงเนี้ยออกเป็นสีทอง
ครับ
ฝั่งนี้ยังเป็นสีทองอยู่
ครับ
ก็แสดงว่าในการที่ท่านสร้างเนี่ยก็คือมีการเหมือนใส่ทองลงไปด้วยอะไรไหม
ใช่คือลักษณะแบบนี้ฮะเขาเรียกว่าโลหะสำริด
ค่ะ อ่า
สำริดเนี่ยฮะก็คือ ถ้าเอากว้างๆนะฮะก็คือลักษณะของทองแดง บวกกับ
อ๋อ
ตะกั่ว
ค่ะ
พวกนี้ดีบุกพวกนี้ฮะแต่ว่าพวกนี้ฮะในการเทพระพวกนี้มันเกิดจากความศรัทธาบางทีเจ้าภาพเนี่ยเทเนี่ยฮะอาจจะใส่เงินใส่ทองคำเข้าไปใส่นาคลงไป
อืม อืม ค่ะ ใส่ทองใส่อะไรใช่ค่ะค่ะ
ซึ่งพวกนี้มันเป็นรายละเอียดของ ธาตุรองซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าใส่ไปเท่าไหร่
ค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยฮะ
แต่เวลาอย่างพี่มดมองเนี่ยพี่โอ้พระพักตร์ด้านข้างท่านเนี่ยนะเป็นประกายทองเลยนะเนี่ยทุกมุมจะเป็นทองหมดเลยตรงพระพักตร์ท่านแต่ส่วนอื่นเนี่ยเราจะไม่เห็นเป็นทองพี่มดจะมองเห็นเฉพาะตรงพระพักตร์ท่านที่ขึ้นเป็นรูปเป็นทองขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ ครับคือลักษณะเนี้ยครับพระเนี่ยเวลาเทหล่อนะครับ
สวยงามมาก ค่ะ
เขาจะคว่ำหัวลง
อ๋อเพราะฉะนั้นโลหะอะไรที่หนักๆก็จะมาอยู่
นะฮะ ที่หนัก อยู่ด้านล่าง
อ๋อน่ะพี่มดก็เลยว่าเอ๊ะทำไมพระพักตร์ท่านเป็นทองแต่ว่าส่วนอื่นไม่เห็นเป็นทองเห็นไหม
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
ค่ะนี่ต่อไปค่ะนะคะแล้วก็อีกองค์หนึ่งองค์นี้ค่ะอันนี้เป็นค่ะ
นี่ฮะ องค์นี้เป็นพระพุทธรูปนะครับสมัยสุโขทัย
ค่ะ
องค์นี้เนี่ยเป็นสกุลช่างกำแพงเพชร
อ่า
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางลีลา
ค่ะ
ลีลาก็คือการ กริยาการก้าวเดิน
ก้าวเดินแล้วก็ทำแบบนี้ลีลา
เป็นกริยาการก้าวเดินนะฮะ
ค่ะ
องค์นี้นะครับเป็นลักษณะที่เราบอกว่าทำไมถึงเป็นกำแพงเพชร
ค่ะ
นะครับพระพักตร์นะฮะ พักเนี่ยสุโขทัยเป็นรูปไข่
อันนี้เป็นสามเหลี่ยม
แต่ว่าองค์เนี่ยนะครับพระนารายณ์เนี่ยก็คือว่าหน้าผากเนี่ย เขาจะกว้าง
กว้างค่ะ
และก็พระหนุเนี่ยก็คือคางจะเสี้ยม
อ่า
ลักษณะแบบนี้ครับเป็นลักษณะ สำคัญของลักษณะสกุลช่างกำแพงเพชร
กำแพงเพชรอ๋อพระพักตร์นี่คือพระพักตร์เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยจะบ่งบอกเลยว่าอยู่ยุคไหน
ใช่ครับ
ทีนี้พี่มดสังเกตว่าอันนี้พี่เป็นนักสังเกตนะอย่างพระแต่ละองค์เนี่ยก็จะออกเป็นสีลมๆดำๆแต่ทำไมพระ ปางลีลาเนี่ยเหมือนมีการขัดมาไหมหรือว่าทำไมถึงสีถึงออกมาเป็นทองเหลืองแบบเนี้ย
อย่างนี้ครับพระทุกองค์เนี่ยครับเป็นลักษณะของพระผิวขัดเนี่ยเราเห็นอย่างนี้เป็นพระผิวขัดผิวขัดผิวขัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดิมทีพระเนี่ยฮะในแรกสร้างเนี่ยอาจจะมีลงรักปิดทองเพราะว่าพระเนี่ยด้วยความศรัทธาในการสร้าง
อ่า ค่ะ
คนจะปิดทอง นะครับแต่ด้วยผ่านระยะเวลามาองค์นี้500ปี
อืม ค่ะ
องค์นี้600 700ปีองค์นี้700ปี
ค่ะ
องค์นี้600ปีพอผ่านระยะเวลามาเนี่ยฮะรักทองมันจะล่อน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วมันคนก็เลย มีการเขาเรียกปอก
อ่า
เอารักทองเนี่ยออกเพื่อให้พระเป็น
อ๋อเพื่อให้เห็นเนื้อองค์พระอ๋อ
ให้เห็นเนื้อใน ใช่ครับองค์นี้ก็เหมือนกันพวกนี้ก็เหมือนกันแต่พวกนี้ฮะอาจจะเป็นพระที่ปอกมานานแล้วเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมก็เลยจะเห็นเป็นเนื้อผิวท่านเป็นขึ้นสีดำๆอ๋อผิวกลับ
ผิวเนี่ยเขาก็กลับเขาเรียกกลับเพราะว่าผิวกลับเพราะว่าโดนอากาศ
นะคะ อ่า
มันก็เกิด
กลับเป็นสีดำอ่าค่ะ
ออกซิไดซ์ นะครับแต่เหมือนองค์นี้เป็นพระที่เพิ่งปอกผิวไม่นานนะฮะ
อื ม
เราเลยเห็นยังเห็นว่าท่านเนี่ย ยังมีความสว่างอยู่
สียังเหมือนใหม่ สว่างใช่แต่ว่าด้วยพระพักตร์หรือว่าดงเศียรท่านอะไรตรงนี้เนี่ยก็คือรู้ว่าเป็นเก่านะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับเหมือนบริเวณของ เม็ดพระศก
อ่าเม็ดพระศกค่ะก็ดูเก่า
รัศมีเนี่ยฮะอันนี้ไม่ ได้ขัด
อ๋อ
เหลือไว้ให้เห็นถึงความเก่า นี่ฮะ
อืมค่ะต่อไปค่ะองค์นี้
องค์นี้เป็นพระสังกัจจาย
ค่ะ
พระสังกัจจายเนี่ยฮะถือว่าเป็นพิมพ์ของ เป็น พระสาวก
ค่ะ
เป็นพระสาวกองค์หนึ่งที่สำคัญแล้วก็คนไทยใช่คนไทยคนจีนเนี่ยให้การแบบว่า
อ๋อในพระพุทธศาสนา ค่ะ
นิยมนะครับในการที่บูชามากเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์บันดาลโชคลาภ
อ่า ค่ะ สมบูรณ์ ค่ะ
ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยเสมอกับพระศิวลี
อ่าค่ะ ศิวลีอ๋อก็คือว่าพระสังกัจจาย
นี่ฮะ พระสังกัจจาย
ที่พี่มดฟังเคยอ่านประวัติมานะว่าเหมือนนะคะว่าประมาณเหมือนว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่รูปงาม
รูปงามใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีญาติโยมไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วท่านก็เลยเหมือนคล้ายๆคงจะเบื่อ
เพราะว่า
คนที่มาชื่นชมรูปท่าน
ใช่
อ่า
ท่านเนี่ยมีรูปกายเนี่ย แทบจะเหมือนพระพุทธเจ้า
อ
จนืเทวดาเนี่ยครับคิดว่าท่านคือพระพุทธเจ้า
ม อ๋อ
ท่าน ก็เลยเนรมิตตัวเองให้อ้วน
ค่ะ
เพื่อไม่ต้องการให้เหมือนพระพุทธเจ้า
โอ
นี่ฮะเพ้ราะว่า
เนี่ย
ถ้าเราพูดถึงพุทธวัตรนะครับ
ค่ะ
ในตอนที่เป็นพระเวสสันดรชาดก
อ่า
ชาตินั้นเนี่ยฮะพระสังกัจจายเนี่ยเป็นเทวดาที่ไปดูแลกันหาชาลี
อ๋อ
ด้วยอานิสงส์นี้ทำให้เมื่ออีกชาติหนึ่งจึงมีรูปลักษณ์เหมือนกับพระพุทธเจ้า
อ๋อ อ๋อก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อของกัณหาสาลีฟังแล้วขนลุกเลยพี่อันนี้
ใช่ นี่คือประวัติ
คือคนที่เหมือนแบบว่ามีความชอบในพระเครื่อง อะไรต่างๆเนี่ยพี่จะสังเกตดูนะว่ามักจะชอบอ่านประวัติแล้วก็ศึกษาด้วยเพื่อที่จะได้เหมือนแบบว่าอ๋อทำไมท่านถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะได้เหมือนมีเรื่องคุย
ครับ ใช่
พูดคุยกันนะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะแบบว่ามดเนี่ยนะได้ความรู้นะคะหลากหลายมากเลยนี่ขนาดเชิญน้องเบ้นมาเนี่ยนะมาออกรายการของเราเนี่ยนะแป๊บเดียวเอง โอกาสหน้าพี่มดจะเชิญมาใหม่
ยินดีมากครับ
นะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยนะคะมีพระเครื่องนะคะที่มีอยู่แล้วหรือว่าอยากจะหาพระเครื่องที่ถึงยุคจริงๆเนี่ยนะคะการันตีมีใบการันตีนะคะหรือว่าบางองค์เนี่ยเคยผ่านงานประกวดมาแล้วชนะการประกวดเนี่ยก็สามารถที่จะมาได้นะคะที่ร้าน
<laughs>
NAGARA นะหรือติดต่อที่น้องเบ้นก็ได้เลยนะคะค่ะวันนี้รายการพระเครื่องสุขสยามของเราเนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณน้องเบ้นมากนะคะ
ยินดีมากครับ <laughs>
ค่ะที่มาให้ ความรู้นะคะทั้งแฟนเพจด้วยทั้งพี่มดด้วยวันนี้ได้ความรู้มากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะมดขอฝากนะคะแฟนเพจนะคะเพื่อนๆนะคะช่วยกด ติดตามมดด้วยนะคะในช่องทางของเพจนะคะชมรมพระเครื่องสุขสยามค่ะแล้วก็รายการพระเครื่องสุขสยามนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะชื่อช่อง sooksiam thaiamulet นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะก็คือ sooksiamthaiamulet เช่นกันค่ะค่ะวันนี้เนี่ยนะคะมดต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านแฟนๆที่ได้ติดตามชมมดมาจนถึงเวลานี้นะคะ คราวหน้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มดต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ